นาร์นะที่ได้กล่าวไว้เมื่อกี้ ยะกูลุยาอะฮลัลกุรอานมาซาซะรอัลกุรอานฟีกุลูบิกุม ท่านมาลิกบินดีนาร์ซึ่งเป็นตาบีอีนนี่ท่านได้ถามว่าโอ้ชาวอัลกุรอานทั้งหลาย <coughs> ท่านได้ปลูกอัลกุรอานไว้ในใจของท่านอย่างไรบ้าง ปลูกอย่างไรพี่น้อง ผมก็เลยถามเพิ่มว่าวันนี้เราปลูกแล้วยัง อ่าปลูกแล้วพี่น้อง อัลฮัมดุลิลละห์ สองเมื่อปลูกแล้วเนี่ยเราเราปลูกอย่างไรอ่ะ <laughs> ปลูกกล้วยมันก็มีเทคนิคในการปลูกกล้วยอ่าอย่าให้อย่าให้ต้นมันสูงให้ให้ลูกมันดกอ่า เราไปเห็นในในคลิป อ่า YouTube เนี่ยโอ้โหปลูกมะพร้าวต้องปลูกทะแยงยังไง เนี่ยทุกอย่างเราปลูกอย่างไรพี่น้องวันนี้ เนี่ยผมพูดไว้รอบก่อนว่าวันนี้เนี่ยหนึ่งคนที่ไม่มีโอกาสได้เรียนอัลกุรอาน สองกลุ่มคนที่มีโอกาสได้เรียนแล้วแต่ทิ้งไปแล้ว สามกลุ่มที่ไม่มีโอกาส วันนี้กลับมามีโอกาสพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องถึงแม้ในอดีตโคนมันอาจจะบิดเบี้ยวอยู่บ้าง โอเคผ่านไปแล้วพี่น้องมันแก้ไขไม่ได้วันนี้มาดูที่ปลายว่ามันจะใช้งานได้ตรงไหน เนี่ยเรามาร่วมกันปลูกกันนี่พี่น้อง นี่คือคำพูดของมาลิกบินดีนัรบอกว่าท่านปลูกอัลกุรอานในใจของท่านไว้แล้วอย่าง ปลูกอย่างไรพี่น้องปลูกแล้วดูแลมันอย่างไรที่จะให้มันเกิดผลให้มากที่สุด นอกจากเราปลูกแล้วจะได้ประโยชน์แก่เราคนเดียวแน่นอนพี่น้องแน่นอนพี่น้อง ปลูกมะพร้าวต้นหนึ่งนี่นอกจากเราได้กินแล้วเราจะได้ขายเราจะได้ให้ลูกกินเราจะได้ให้หลานกินเพื่อนมาเราก็ให้กินเพื่อนบ้านเราก็ได้กินนี่นี่คือการปลูกพี่น้อง ไม่มีอะไรที่เราปลูกและไม่หวังผลพี่น้องแม้แต่บอนด่างบอนลายนะพี่น้องเห็นไหม <laughs> วันนี้ต้องเพาะอะไรนะอะไรเพาะหนอใช่บอรซักบอรซักมีอยู่สามสี่ต้นเดี๋ยวผมจะแอบไปเอาสักวัน นะ เราปลูกอะไรก็ตามพี่น้องเราหวังผลครับ วันนี้ที่เราปลูกอัลกุรอานเนี่ย พี่น้องเนียดในใจเลยว่าขอให้ผลมันเกิดทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าพี่น้อง ด้วยบารอกะเหตุที่เรากำลังเรียนอัลกุรอานเนี่ยขอให้คู่ชีวิตเราได้เข้ามาเรียนด้วยขอให้ลูกเราได้เข้ามาเรียนด้วยขอให้หลานเราได้เข้ามาเรียนด้วยพี่น้อง การที่จะทำให้คนคนหนึ่งมานั่งเรียนอัลกุรอานได้เป็นเรื่องยากครับ เป็นเรื่องยากครับ ถอยถอยหลังไปดูพวกเราตอนเด็กๆเหมือนที่ผมเคยพูดนั่นแหละ บรซักท่านรักเรียนนะท่านเรียนตลอดอันนั้นอัลฮัมดุลิลละห์ ผมเรียนเรียนรักๆผมไปเรื่อยๆแบบผมนี่แหละ ส่วนน้อยพี่น้อง เอาผมถามเลยว่าตลอดเวลาที่ท่านเรียนเริ่มเรียนอัลกุรอานเนี่ยท่านสามารถชักชวนเพื่อนให้มาเรียนได้สักคนแล้วอย่าง พี่น้องไหนที่ได้เกินหนึ่งคนแล้วช่วยกดหนึ่งมาให้ครูดีนหน่อยหัวใจรัวๆพี่น้อง กว่าที่จะเอาตัวเองเข้ามาได้ยากแล้วตัวเองเข้ามาอยู่แล้วจะไปชวนเพื่อนมาอยู่ด้วยยากกว่านั้นอีกพี่น้อง ยากกว่านั้นอีกครับนี่คือคำพูดของมาลิกบินดีนาร์บอกท่านปลูกมันไว้อย่างไรล่ะ ปลูกแล้วขึ้นไหม พรวนดิน ไหม <laughs> ใส่ปุ๋ยไหมพี่น้องรดน้ำไหมหรือว่าตั้งให้แห้งตายซะแล้วตากแดดอยู่หรือบางทีก็อยู่ในร่มจนตายเหมือนกัน <laughs> อยู่ในร่มจนตายเหมือนกันอ่าพี่น้องกดหนึ่งมาแล้วคนหนึ่งผมอ่านชื่อไม่เห็นคุณดินอ่านให้หน่อยสิ
คัดยาไมมูนะจากกระบี่อันนี้
อ่ามาแล้วครับ อัลฮัมดุลิลละห์
อันนี้ใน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 ก็ก็ก็พูดแล้ว เขาเนี่ยตอนที่ อันนี้พูดนิดนึงบอนะขอขัดจังหวะนิดนึงได้ไหมบอ
ครับ
อ่าเนี่ยเนี่ยสุดยอดมากคนนี้นะครับที่บอกว่าสุดยอดเนี่ยคือ
หนึ่งในนั้นพี่น้อง ทุกความดีที่มาจากความรู้ที่ท่านได้ขยายเอาไว้ ขยายด้วยปาก ไปสอนผู้อื่นพี่น้องสอนที่ตัวเองสอนได้สอนไป หรือไม่มีโอกาสสอนตัวเองก็แชร์ช่องครูดีนไปหรือช่องอื่นๆที่มีประโยชน์พี่น้องแชร์ไป ซื้อโทรศัพท์มาสองหมื่นแชร์รูปโป๊ไปแล้วสิบทีไม่ได้แชร์ครูอ่านสักทีเนี่ยเครียดเลยพี่น้องวันนี้อันนี้พูดให้มันสนุกนะ <laughs> นี่บางคนจะแชร์เรื่องศาสนาเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนว่าทำเท่าลาวอย่าแชร์เลย เออนี่นี่นี่พี่น้องเนี่ยที่ว่านี่แหละเหมือนกับที่ครูดินบอกไปชวนเพื่อนให้มาเรียนเพื่อนบอกกับมึงอย่าเรียนนะ เที่ยวทำเท่าเบาๆนี่พี่น้องเนี่ยเที่ยวทำเท่าอ่ะรู้ไปเรียนสองสามวันทำเออทำอาลิมแค่ตายกูเออ ไม่ต้องมานั่งกับกูแล้วอ่าเนี่ยพี่น้องผมพูดมึงกูเนี่ยเอาแบบสบายๆนะไม่ต้องเครียดอะไร เนี่ยพี่น้อง ไอ้ไอ้ที่เขาขายตรงนะเขาบอกมีคนที่หนึ่งแล้วก็มีซ้ายซ้ายแล้วก็แตกหนึ่งสองสามมีขวาแตกหนึ่งสองสามเอาอะไรไปชนกันซ้ายกับขวาไปชนกันแตกอีกทั้งหมดนั้นนะไปอยู่ที่หมายเลขหนึ่งหมดเลย ผลประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยพี่น้อง ไปอยู่ตรงนั้นหมดเลย เนี่ย จะบอกว่าการทำงานศาสนาพี่น้องทุกคนมีสิทธิ์จะทำครับอย่าไปตัดกำลังกัน ไอคนที่รู้เยอะก็อย่าไปว่าเพื่อนเฮ้มึงไม่ใช่รู้ไรที่ทำเอิด ไอ้นั่นแต่รู้เยอะ มี ไอ้เพื่อนนี้พอเริ่มจะมีอารมณ์ร่วมมั่งอะพอถูกว่าเพราะนั้นเออจริงแหละกูก็ไม่ใช่เรียนไรที่ เที่ยวทำผิดผิดถูกถูกอย่าปล้ำเลยจบไปลาวคนหนึ่ง เนี่ยพี่น้องมันปลูกไม่ขึ้นเนี่ย เพราะฉะนั้นมาซาซารอัลกุรอานฟีกุลูบิกุมท่านปลูกอัลกุรอานไว้ในใจท่านอย่างไร วันนี้ท่านอาจจะไม่ใช่คนที่ปลูกเองแต่ท่านไปเตรียมพื้นที่ให้คนอื่นปลูกก็คือการมีส่วนร่วมพี่น้องที่ผมบอกให้ท่านกดหนึ่งมาเหตุผลนั่นแหละ เราไม่มีความรู้ทางด้านเกษตรพอที่จะไปปลูกไอ้ไอ้ไอ้อะไรไอ้บอลไลน์เนี่ย ก็อย่างน้อยไปเตรียมดินอย่างน้อยไปเตรียมน้ำอย่างน้อยไปเตรียมอะไรต่ออะไรนี่นั่นก็คือการมีส่วนร่วมตะอาวานู คำว่าตะอาวานูไม่ใช่ทำคนเดียวนะครับ เป็นการทำทั้งสองฝ่ายคือช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการทำความดี ตะชารอกู ร่วมกันพี่น้อง ร่วมครับ วันนี้ถ้าปล่อยให้ครูดินนั่งบ้าอยู่คนเดียวนี่ขออนุญาตนะครับ <laughs> หรือว่าให้บรซักนั่งรออยู่คนเดียววันนี้มันก็ไม่ได้หรอกครับ ญะมาอะห์มันไม่เกิดพี่น้อง เนี่ยคำว่าพรรคที่ว่ามีแต่หัวหน้าพรรคใครจะอยู่ด้วยผีอะไรอยู่ <laughs> เนี่ย พรรคของอัลกุรอานก็คือกลุ่มที่ว่าด้วยการขับเคลื่อนหนึ่งก็คือการให้กำลังใจเหมือนที่บรซักว่าแหละพวกเราไม่ใช่รู้อะไรกันนี่ มาพูดให้หนุกกันบ้างก็สะกิดกันบ้างพี่น้องวันนี้ขอให้ท่านเป็นหนึ่งของการมีส่วนร่วมไม่ว่าท่านจะอยู่ในกลุ่มของผู้เรียน หรือผู้ฟังหรือผู้สอนหรือผู้ที่มีส่วนร่วมหรือผู้ที่มีส่วนผลักดันอย่าเอาตีนไปราน้ำ <laughs> เดี๋ยวมันจะถูกหนามเลยพี่น้องอันนี้พูดตรงๆนะ เราปลูกอัลกุรอานไว้ในใจเราอย่างไรฟาอินนัลกุรอานะรอบีอุลกุลูบเพราะว่าอัลกุรอานนั้นมันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตของเรานั้นมีจิตวิญญาณขึ้นมีความชุ่มชื้นขึ้นกามาอันนัลไฆซะรอบีอัลอัรฎ์ เหมือนกับที่ฝนมันทำให้แผ่นดินมันชุ่มชื้นและมันแตกออกมาซึ่ง ธัญญาหารผลไม้รากไม้ต่างๆพี่น้อง นี่ก็ไปสอดคล้องกับอายะที่กล่าวไว้ข้างต้นก็คือวะกะซาลิกะเอาไฮนาอิลัยกะรูฮัมมินอัมรินา เช่นนั้นแหละอัลลอฮ์บอกว่าฉันได้วะฮยูประทานวะฮยูแก่เจ้าโอ้มุฮัมมัดซึ่งสิ่งที่ถูกเรียกว่าวิญญาณ ผมบอกเลยถ้าไม่ว่าเขาจะสวยเท่าไหร่แหละ นางนางงามอะไรสักอย่างที่นอนตายอยู่ให้เราไปกอดนะไม่เอาหรอกครับ ไม่เอาครับ เพราะมันตายแล้วไงฮะ นี่อัลกุรอานก็เลยถูกเรียกว่ารูห์ อัลกุรอานถูกเรียกว่ารูห์ ตัฟซีรของอัสซะดีก็เลยบอกว่า ซัมมาฮุรูห์ลิอันนะรูห์ ยะฮยาบิฮิลญะซัดเพราะว่าวิญญาณนั้นมันทำให้ตัวของเราเคลื่อนไหวได้ วันนี้พี่น้องมุสลิมทุกท่านครับผมเรียกร้องให้ท่านเคลื่อนไหวในเรื่องของอิสลามและเคลื่อนไหวในเรื่องอัลกุรอานไม่ใช่เรื่องการเมืองนะครับคนที่แอบฟังอยู่อย่า อย่าล่าวันก่อนโดนไปแล้วทีหนึ่ง <laughs> ผม ผมพูดว่าให้ลงทุนเรื่องอัลกุรอานเขามาคอมเมนต์ว่า <laughs> รัฐบาลลงทุนไว้เยอะแล้วบ้าจริงไง นี่ผมพูดอย่างนี้ไม่ต้องไม่ต้องดราม่าเลยวันนี้ต้องเคลื่อนไหวครับ มุสลิมที่กำลังเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตเนี่ยอัมพาตเนาะพูดไม่ค่อยถูกหลักลำบากจริงพูด คือมันหงวยไม่ได้อะมันอยู่เนี่ย เห็นไหมบรซักคือคนเป็นอัมพาตเนี่ยมันพึกอะ อย่าว่าแต่ช่วยเพื่อนเลยช่วยตัวเองยังไม่ได้เลยพี่น้อง ผมก็เลยพูดแต่ต้นว่าการวิถีของกายภาพบำบัดก็คือหนึ่งต้องอดทน ต้องพยายามและต้องฝืน ฝืนพี่น้องฝืน เนี่ย ฝืน <laughs> เดี๋ยวใครคอมเมนต์มาแล้วให้เคลื่อนไหวพี่น้อง ถ้ามุสลิมของเราอยู่ในสภาพของคนเป็นอัมพฤกษ์เนี่ย จบ มันหงวยไม่ได้นะหงวยภาษาภาษากลางก็คือมันเคลื่อนไหวไม่ได้อะมันอยู่กับที่พี่น้องเนี่ย ต้องกายภาพมันรูฮมินอัมรินาดูนะอัลลอฮ์พูดถึงอัลกุรอานไว้สองอย่าง อย่างที่หนึ่งพูดว่าอัลกุรอานคือรูฮ์คือจิตวิญญาณถ้ามันขาดซึ่งจิตวิญญาณแน่นอนมันก็คือศพดีๆนี่เอง วะลากินญะอัลนาฮูนูรอ อัลลอฮ์บอกว่าและฉันนั้นได้ ให้มันนั่นให้อัลกุรอานนั่นนูรอให้มันเป็นแสงสว่างเป็นนูร เป็นแสงสว่างพี่น้อง ยิ่งศพอยู่ในมืดนี่ผีอย่างเดียวเลยพี่น้อง <laughs> ถ้าศพอยู่ในที่สว่างค่อยๆไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ถ้าเป็นศพแล้วไม่มีแสงสว่างอีกจบ สมัยเด็กๆคนหลอกผีนี่อาจรู้ <laughs> เนี่ยพี่น้อง <laughs> เออ ผีกับความมืดมันอยู่คู่กันเลย วะลากินญะอัลนาฮูนูรอและ อัลลอฮ์บอกแต่ว่าฉันนั้นได้ให้มันนั่นฮูก็คืออัลกุรอานนี่นูรอเป็นแสงสว่างที่จะนำทางชีวิต ของผู้ศรัทธา อันนี้เรากำลังพูดกับพี่น้องผู้ศรัทธานะครับถ้าพี่น้องอื่นฟังอยู่เนี่ยให้เข้าใจว่าบริบทเราพูดในกรอบนี้นะครับไม่ไม่ได้ไปกระทบกระทั่งอะไรอย่างไรนะครับ ให้กำลังใจกับพี่น้องทุกคนวันนี้ <coughs> จิตวิญญาณที่อยู่ที่ท่านคือจิตวิญญาณแห่งความเป็นอิสลามและมีศรัทธามั่นกำลังเริ่มเคลื่อนไหวพี่น้อง กำลังเริ่มเคลื่อนไหว เคลื่อนจากตัวท่านไปสู่คนที่อยู่รอบข้างท่านมันกำลังเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมกับมีแสงสว่างขึ้นมาเล็กๆแล้ว พี่น้อง อดีตผมบอกแล้วมันไม่สามารถไปพูดว่ากล่าวใครได้หรอกครับ มันจบไปแล้วระหว่างท่านกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อท่านมีใจที่จะขออนุญาตแบบ อขอโทษ ต่ออัลลอฮ์แบบที่บรซักว่าอินชาอัลลอฮ์อัลลอฮ์เป็นผู้รับการขออภัยโทษที่สำคัญคือปัจจุบันและอนาคตเราจะสร้างการเคลื่อนไหวของจิตวิญญาณแห่งอิสลามอย่างไรเราจะสร้างแสงรัศมีแห่งอิสลามอย่างไรพี่น้องถ้าวันนี้แม้แต่เราจะพูดกับเขาว่า วันพฤหัสทำไรล่ะที่ เห็นหายไปทุกที ไปนั่งฟังเด็กๆก็เรียนกุรอานนะตัวเองเรียนด้วยไม่อ่านบอก <laughs> บอกไปเลยพี่น้อง บอกไปเลยพี่น้อง วันใดที่ท่านอยู่ต่อหน้ากาลามุลลอฮ์คำพูดของอัลลอฮ์นั่นคือสัจธรรมหนึ่งที่มันจะไปช่วยของท่านและตัวผมเองหลังจากที่เราไปหาอัลลอฮ์ในวันกิยามะห์พี่น้อง วะลากินญะอัลนาฮูนูรอสองอย่างนะ